จะมีคู่หนึ่งที่เป็นคู่ใหญ่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเจอมีมีดาราคนหนึ่งที่จะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่ต่างประเทศ แต่มีเหตุหรือมีข่าวว่าไม่ได้เพราะอะไร ปีนี้เป็นปีแห่งการแฉ ต้องระวังนะ ถึงเวลาเราจะเงียบ เงียบเสร็จแล้วก็จะมีคนเอาข่าวพี่เขามาพูดอีกรอบหนึ่ง หลังสงกรานต์นี้ หลังสงกรานต์นี้เตรียมตัว <laughs> การเมือง
ยังไงบ้างร้อนร้อนระอุ
ร้อนระอุสุดๆ แล้วก็วงการบันเทิงก็หนักมันมากๆเลย สองอย่างนี้ตีคู่กันแต่อะไรที่เขาเล่นข่าวนี่แหละสำคัญ ใช่ ไม่ใช่แล้วแหละ ตัวรัฐบาล <laughs> ใช่
ยังไงจะเปลี่ยนรัฐบาลหรือว่า
เอ่อ จากที่ท่านโยมบอกก็คือมันยังไม่ได้เปลี่ยน แต่มันอาจจะมีการยืดต่อจากสิ่งที่คนคิดเอาไว้ว่าจะมีการเปลี่ยน ก็เดี๋ยวจะมีอีกคู่หนึ่งแรงๆ มาแน่ <laughs> เลย
อันนี้คือเลิกหรือว่า เป็นคู่แต่งงานหรือเป็นคู่
เป็นคู่น่าจะเป็นคู่แต่งงานนะ ใช่ เออ ช่วงประมาณกลางปีนี่แหละค่ะ เออ ไม่อยากให้มีนะ ไม่อยากให้ตรงเรื่องนี้ ไม่อยากเห็นคนเสียใจ
ไม่มัน
เออ
ช็อกเลยเหรอครับ
ก็นิดนึง ใช่ เบอร์ เบอร์ต้นๆแต่อดีตนะ เบอร์ต้นๆแต่อดีต ใช่
อ๋ออดีตแต่คือช็อกแน่นอน
ช็อก
แต่ว่าดูจากภาพนอกคนเขารักกันดี
ใช่ค่ะ อ่า
อยู่ดีก็คือ
ก็คือบูมเลย
ถามถึงอย่างครึ่งหลังในปีปีนี้วงการบันเทิงจะเป็นยังไงบ้างมีเรื่องพีคๆหรือใหญ่โตอะไรบ้าง
เอ่อ ก็อย่างที่บอกนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีคู่หนึ่งที่เป็นคู่ใหญ่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเจอมีมีดาราคนหนึ่งที่จะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่ต่างประเทศ แต่มีเหตุหรือมีข่าวว่าไม่ได้เพราะอะไร อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมี gossip เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะในช่วงปลายปีนะ อืม
อย่างดาราคนนี้เป็นเบอร์ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่
อย่างข่าวนี่คือจะเป็นข่าว
อืม
ออกมาฉาวไหมยังไง
ไม่น่าฉาวค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบประมาณว่ามันมีเหตุอะไร คือคุยกันมากกว่า หรือมีคนเอา เอาส่วนหนึ่งมาพูดก็เหมือนนินทานิดๆ <laughs> ใช่
อย่างช่วงนี้ก็เหมือนแบบคนบันเทิงมีการออกมาแฉเนาะในครึ่งหลังจะมี
อืม
มีคนออกมาแฉคนในวงการอีกไหมหมอปลายมองกล้อง
มีค่ะ ใช่ มีเยอะด้วย ใช่ ปีนี้เป็นปีแห่งการแฉ ต้องระวังนะ ใครที่ออกมาแฉอ่ะก็ระวังนิดนึง <laughs> ส่วนคนที่โดนอ่ะก็ต้องระวังตัวเยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่ามัน มันใช้คำพูดกันเริ่มหนัก แล้วก็เริ่มถาโถม ยิ่ง ยิ่งประมาณเดือนพฤษภาเป็นต้นไปอะแรงมาก ใช่ อืม
อย่างในตัวของจั๊กกะบุ๋มเนาะที่แบบมีคนออกมาแฉนี่อยากให้ดูดวงพี่เขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม เออ อันนี้เดี๋ยวขอ ขอชื่อนามสกุลเป็นเรื่องเวลา แต่เคยดูโหงวเฮ้งนะ ก็ อืม ถึงเวลาแล้วจะเงียบ เงียบเสร็จแล้วก็จะมีคนเอาข่าวพี่เขามาพูดอีกรอบหนึ่งว่ามีการจ่ายเงินหรือยัง คือเรื่องมันไม่จบจนกว่าจะถึงประมาณเดือน สิบเอ็ด ใช่ ก็คือเตรียมตัวไว้เลย แต่เรื่องของการติดคุกติดตารางยังไม่เห็น ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องของการที่พี่เขาจะบวชด้วยอะไรเงี้ยมันส่งผลอะไรกับเขาไหม
อืม มันบวชไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้หนีเพื่อไปบวช คือเอาเวลาบวชอะมาทำมาหากินเอาเงินไปคืนคนดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่ควรทำนะ เออ จ้ะ
อย่างอย่างดวงบ้านดวงเมืองในปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ เอ่อ ประชาชนจะต้องออกมาพูดกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของวงการในสภา ใช่ เป็นเรื่องค่อนข้างแรงเลยแหละ
ขอถามเรื่องความรักแบบว่าของเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีแฟนอะไรปีนี้จริงไหม
เออ เขามีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามก่อนนะ <laughs> แต่ว่าไปก็รู้สึกว่าปีเนี้ยน่าจะเปิดตัว เออ นะ
อย่างพี่อ้ำพัชราภาอะไรอย่างเงี้ย
รอลุ้น พี่อ้ำ
ความรัก
พี่อ้ำยังนิ่งๆอยู่ <laughs> น่าจะไม่เปิดตัวง่ายๆ ใช่ จนกว่าจะชัวร์
อย่างในปีนี้ดวงของมิสแกรนด์จะแบบเปรี้ยงป้างที่ต่างประเทศไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่เท่าไหร่ ใช่
แต่จะไปในเชิงไหนแบบว่าเปรี้ยงป้าง
อืม จะเปรี้ยงป้างอยู่ในเมืองไทยกับวงการค้าขายมากกว่าในวงการ เอ่อ นางงาม ใช่
อย่างหมอปลายเองรู้สึกไงบ้างที่แบบเราก็แบบทำนายตรงหลายเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกกดดันบ้างไหมในแต่ละครั้งที่เราจะออกมา
อืม อา กดดันนะ <laughs> เพราะมันก็กลัวแบบว่าพอพูดไป
เออ
เพราะว่ามันเคยมีแบบสำนักหนึ่งเอามารวมอะว่า หมอปลายทายไม่แม่น อะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบ ข้อกี่ข้อ เราก็แบบ เออ แต่มันก็คือคนน่ะ มันไม่มีใครที่มันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาทุกครั้งอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำใจได้อยู่ อืม <chuckles>
อย่างเหตุการณ์แบบว่าดราม่าที่แบบคนดราม่าเราอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยากทำนายน้อยลงไหม
ก็นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แต่ว่าด้วยงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจำเป็นต้องพูดเพื่อให้คนระวังบ้าง มีเหตุภัยพิบัติ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันระวังได้ ก็อยากให้ระวัง เราก็ยอมเจ็บตัวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกอย่างก็บอกแล้วว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ จ้ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ